ครับสวัสดีครับสำหรับเพื่อนๆนะครับทุกท่านที่เกิด ในวันศุกร์นะครับวันนี้ เราก็จะกลับมาเช็คดวงชะตากันนะครับว่าช่วง เดือนพฤษภาเนี่ย สำหรับคนที่เกิดในวันศุกร์เนี่ยมีดวงชะตาในเรื่องของการเงินนะครับหรือว่าการงานนะครับความรักสุขภาพนะครับหรือการเดินทางเป็นยังไงกันบ้างในช่วงเดือนพฤษภาที่กำลังจะมาถึงนะครับเราลองมาดูกันนิดนึงนะครับ มาดูใบแรกกันเลยครับในเรื่องของการเงินของคนที่เกิดในวันศุกร์ สี่ถ้วยนะครับได้สี่ถ้วยก็ ถือว่าเป็นไพ่ที่ใช้ได้เลยในเรื่องของการเงินในช่วงเดือนนี้นะครับ สี่ถ้วยเนี่ย มันจะบอกว่าเป็นไพ่บ่งบอกถึง ความไม่พึงพอใจนะครับในสิ่งที่ตัวเองมีนะครับถึงเป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วก็ไม่พอใจนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันศุกร์ในช่วงพฤษภาเนี่ยผมเชื่อถ้ามองในเรื่องพื้นฐานการเงินเดือนนี้ไม่ลำบากหรอกนะครับมีกินมีใช้จ่ายได้ไม่ขาดมือนะครับ มีรายได้ใหม่ๆไหลเข้ามาในมือด้วยซ้ำไปในช่วงเดือนนี้นะครับเป็นคนที่หาเงินเก่งแล้วแต่ อาจจะมีความกังวลบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะครับหรือว่าการเงินที่ รายได้ที่เข้ามาเนี่ยไม่เป็นไปตามเป้าหมายนะครับเพราะว่าสี่ถ้วยเนี่ย มันหมายถึงความไม่พึงพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่นะครับ ถึงเป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วด้วยก็ไม่พึงพอใจนะครับแต่ถ้ามองไปในพื้นฐานเนี่ย สี่ถ้วยเนี่ยบอกได้เลยว่าเดือนนี้ไม่ลำบากในเรื่องของการเงินยังมีเงินจับจ่ายใช้สอยได้ไม่ขาดมือนะครับมีเงินเก่าๆเก็บมีรายได้ใหม่ๆไหลเข้ามาในมือนะครับเพียงแต่มีความรู้สึกกังวลอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องของการเงินในช่วงเดือนนี้นะครับ และ อาจจะไม่เป็นไปตามเป้าหมายที่วางเอาไว้ในเรื่องการหาเงินนะครับก็เลยทำให้รู้สึก ยังไม่ดีเท่าไหร่กับเรื่องของการเงินนะครับแต่ไม่ลำบากนะครับเดือนนี้ถือว่าใช้ได้ครับเรื่องการเงินเดือนนี้ก็ถือว่าสบายๆนะครับมีผลกับความรู้สึกเท่านั้นเองนะครับ มาดูการงาน งานโอ้โหงานถือว่าดีนะครับหนึ่งถ้วย นะครับ หนึ่งถ้วยหมายถึงการเริ่มต้นเลขหนึ่งนะครับ ถ้วยหนึ่งถ้วยเนี่ยหมายถึงรางวัลของฝันหรือความสำเร็จนะเพราะฉะนั้นเนี่ย สำหรับคนที่เกิดในวันศุกร์เนี่ยพฤษภาเนี่ยถ้าโฟกัสไปในเรื่องของการงานเนี่ย ในสิ่งที่ลงมือทำไว้เนี่ยมันมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะครับหรือได้รับผลที่เราก็ทำไปนะครับคนที่ตกงานมีโอกาสที่จะได้งานเช่นเดียวกัน แต่ต้องไม่เลือกงานนะครับช่วงนี้ต้องไม่เลือกงานนะครับ การงานมีโอกาสที่จะขยับขยายก้าวหน้านะครับปัญหาที่เคยมีจะเริ่มปรับตัวดีขึ้นนะครับ หนึ่งถ้วยเนี่ยมันหมายถึงถ้วยรางวัล นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย มันอาจจะให้ผลดีอะไรบางอย่างกับสิ่งที่เราลงมือทำเอาไว้ในอดีตนะครับ ประสบผลสำเร็จ หรือว่าทำงานมาเนี่ยผู้หลักผู้ใหญ่เห็นความสามารถนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเดือนที่ ดูแล้วหลายๆคนเนี่ย ทั้งเงินทั้งงานเนี่ยผมว่า เดือนเนี้ยมันก็ยังไม่น่าจะดีนะครับแต่คนที่เกิดในวันศุกร์ก็ยังสบายอยู่นะครับเพียงแต่ว่าเรื่องเงินเนี่ย อาจจะมีความรู้สึก ไม่พอใจในสิ่งที่มันเป็นอยู่นะครับแต่โดยรวมเนี่ยมันยังใช้ได้นะครับยังมีเงินใหม่ๆไหลเข้ามานะครับเรื่องการงานเนี่ยผมว่าดีเลยนะครับ มีโอกาสที่จะได้ก้าวหน้าประสบความสำเร็จหรือ ผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความสนับสนุนนะครับได้รางวัลได้ของขวัญจากงาน ก็ถือว่าดีนะครับถึง สถานการณ์มันจะ ดูแล้วไม่ค่อยดีเนาะช่วงนี้ผมว่าหลายๆท่านเนี่ยก็ อาจจะตกงานกันอยู่นะครับหรืออาจจะมีการพักงานระยะสั้นๆกันอยู่นะครับแต่ว่าวันศุกร์เนี่ยก็ยังเอาตัวรอดได้เสมอนะครับเป็นคนที่ นิสัยของคนที่เกิดในวันศุกร์เนี่ยจะเป็นคนที่มีความทะเยอทะยานนะครับมีความมุ่งมั่น เขาเรียกว่าอะไรในการใฝ่ฟ้าหาความสุขหรือความสำเร็จค่อนข้างสูงนะครับมากกว่าดวงอื่นๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เกิดในวันศุกร์เนี่ยจะมีความพยายาม มีความมุ่งมั่นในการ ทำงานนะครับหรือว่าการหาเงินให้ประสบความสำเร็จ เป็นคนฉลาดนะครับคนเกิดวันศุกร์เนี่ยเป็นคนฉลาดเป็นคนที่ มองการไกลเพราะฉะนั้นเรื่องเงินเรื่องงานเนี่ย ผมถือว่าดีแต่เงินเนี่ยอาจจะมองไกลเกินไปนะครับถึงจะได้มาแต่มันยังได้ไม่ตามเป้าหมายนะครับก็ถือว่าดีทั้งคู่นะครับ มาดูความรักกันบ้าง ความรักนะครับความรัก ความรักเป็นสองไม้เท้านะครับสองไม้เท้าก็ ผมถือว่า สำหรับเดือนเนี้ยคนที่เกิดในวันศุกร์ก็ไม่ได้มีอะไรที่ มันดูโดดเด่นนะครับก็ยังราบรื่นไปตามปกติในเรื่องของการครองคู่ไม่ได้มีอะไรที่ มันดูแล้วเป็นปัญหาหรือมันดูแล้วมันก้าวหน้าอะไรที่มันเกี่ยวกับเรื่องของความรักสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าเป็นเลข2นี่ก็ถือว่าดีอยู่สำหรับคนที่กำลังคบหาดูใจกันอยู่หรือว่า แอบรักใครชอบใครขอให้กล้าพูดกล้าบอกก็มีโอกาสอยู่ในช่วงเดือนนี้นะครับแต่ถ้ามองในพื้นฐานของครอบครัวเดือนนี้นะครับสำหรับคนที่เกิดในวันศุกร์ผมเชื่อว่าก็ยังครองคู่กันตามปกตินะครับไพ่ก็ให้ผลดีปานกลางนะครับไม่ได้ดีมากนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ดูแล้วไม่ได้มีอะไรที่มันโดดเด่นหรือมันเลวร้ายในช่วงเดือนนี้นะครับ คราวนี้เรามาดูในเรื่องของไพ่ สุขภาพกับการเดินทางกันบ้าง โอ้โห ก็ถือว่าดีเลยนะครับสามถ้วย นะครับสามถ้วยก็หมายถึง ความสำเร็จนะครับการเฉลิมฉลองนะครับเพราะถ้ามองในเรื่องของ การเดินทาง อุบัติเหตุไม่มีสุขภาพดูแล้วแข็งแรงสมบูรณ์ดีนะครับ เดือนนี้ ถ้าดูแลตัวเองดีๆนะครับสำหรับคนที่ มีโรคประจำตัวอยู่เนี่ยก็มีเกณฑ์ที่จะปรับตัวดีขึ้นได้เช่นเดียวกันนะครับ แต่ไพ่ออกมาอย่างนี้นะครับยังไงยังไงก็หลายๆท่าน ถึงจะเห็นว่าดีนะครับแต่ก็อย่าเพิ่งประมาทนะครับและอย่าลืมนะครับว่าเราเนี่ย ไม่ได้มีดวงของเป็นวันเกิดเนี่ยเป็นแค่หนึ่งองค์ประกอบของพื้นฐานดวง เรายังมีหลาย ๆ อย่างที่เป็นองค์ประกอบของพื้นฐานดวง โดยเฉพาะนะครับ โดยเฉพาะ 12 ราศีโบราณนะครับ ตามตำราพรหมชาติ อย่าลืมไปไล่ดูกันนะครับว่า ท่านตกอยู่ในตำแหน่งไหน และตำแหน่งนั้นให้ผลดีหรือร้ายนะครับ อันนี้มันคุมชะตาเราทั้งปีเลยนะครับ เพราะฉะนั้นลองไปไล่ดูกันดูนิดนึงนะครับ ว่ามันดีหรือร้ายในปีนี้นะครับ แต่ถ้ามองในเรื่องของ กำลังวันเกิดเนี่ย นะครับ การเงินดีนะครับ แต่ มีความรู้สึกไม่พอใจ การงานดีเลยนะครับ มีโอกาสที่จะก้าวหน้านะครับ ความรักก็ตามปกติไม่ได้มีอะไรที่มันโดดเด่นนะครับ สุขภาพการเดินทางดูแลแข็งแรงสมบูรณ์ อุบัติเหตุไม่มีนะครับ ถึงไพ่จะออกมาอย่างนี้นะครับ ช่วงเดือนพฤษภานี้จะเดินทางไปไหนมาไหนก็ ยังไงก็ขอให้คนที่เกิดในวันศุกร์เนี่ยมีความระมัดระวัง ตัวนิดนึงนะครับ ป้องกันนิดนึง เพราะช่วงนี้สถานการณ์ผมเชื่อว่า มันก็ยังไม่น่าไว้วางใจสักเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นจะไปไหนมาไหนก็ขอให้ระมัดระวังแล้วก็ป้องกันสักนิดนึงนะครับ สุดท้ายก็ขอให้คนที่เกิดในวันศุกร์นะครับ มีเงินมีทองร่ำรวยนะครับ ตลอดไปและตลอดปีนะครับ แล้วก็ขอให้เดินทางใช้ชีวิตช่วงนี้ให้มีความสุขนะครับ วันนี้ผมต้องขอลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ